เบ้าหน้าแบบนี้ พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้เราไม่บูลลี่กันนะคะคุณผู้ชมเข้าใจว่าตรงนั้นมีสมองเพิ่มรอยหยักอีกนิดเดียวจะยกระดับขึ้นมาได้พอสมควรเลยค่ะ
ก็รอดูแล้วกันว่าถ้าไม่เปิดจริงๆเนี่ยใครจะเดือดร้อนกันแน่นะฮะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าดูเหตุการณ์ในพื้นที่สมุทรปราการกันหน่อยคุณแม่ใจสลายทำใจไม่ได้เลยลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแวะสอบนะครับปรากฏเจอวัยรุ่นเขม่นกันแล้วรุมเข้ามากระซวกลูกชายเสียชีวิตที่หน้าตลาดในภาพบันทึกไว้ว่ายกมือไหว้ขอชีวิตแล้วแต่มันก็ไม่ปราณีลูกชายแม่ครับ
ซีคอนว้าวดีลโปรแรงแห่งปี 10-14 กันยายน 2568 ที่บูธซีคอน งานรับสร้างบ้านและวัสดุเอ็กซ์โป 2025 Impact Hall 6 เมืองทองธานี สร้างได้อย่างที่ฝัน สร้างบ้านกับซีคอน โทร 1391
คุณ ห้องน้ำเดี๋ยวผมจัดการเอง
เรื่องขัดห้องน้ำเนี่ยผมมาโป ก็แค่ขัด ก็แค่ขัด
คุณพ่อโปรเรื่องโป๊ะ ต้องนี่เลยเป็ดโปรโปรตัวจริงยอดขายอันดับหนึ่งไม่เปลืองแรงขัดแม้คราบฝังแน่น ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%
โปรตัวจริงต้องเป็ดโปร
แบรนด์คู่คนไทยมาตลอด 35 ปีและยังโปรต่ออย่างมั่นใจ
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลกแม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา HiQ UHT รวม 5 สารอาหารและผสม GOS LC Force ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง HiQ UHT แม่ว่าใช่ลูกว่าชอบ
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่นด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคงอัจฉริยะแม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
อยากไปดูดอกไม้
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยากแต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงหรอ
ไปนู่นแล้วใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG พร้อม HMB
สวยจัง
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์
ย้ายมาดูพรีเมียร์ลีกจอใหญ่กับ AIS 3BB Fiber 3 แค่สมัครแพ็คพรีเมียร์ลีก 199 บาทราคาพิเศษวันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2569 ได้สิทธิ์ลุ้นโชคทุกสัปดาห์มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2568 เพิ่มเติมโทร 1175 หรือ 1530
ร้อนร้อน ว้า จนตา
มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยรวมกลุ่มอย่างนี้รสดีที่เราต้องการต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจานอาจิโนโมโตะ
ในการถ่ายทำไม่ต้องกินจริงๆหรอครับ
ต้องค่ะ ผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอีโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชวนน้อง ๆ มาสนุกกันที่ SX Kids Zone ในงาน Sustainability Expo 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก พื้นที่การเรียนรู้ภายใต้แนวคิด Adaptation ปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีขึ้น และกิจกรรมให้ความรู้ในรูปแบบเสวนาสาธิตและเวิร์กช็อปเพื่อเด็ก ๆ ไปพร้อม ๆ กับช้อปปิ้งสินค้าของผู้ประกอบการรุ่นจิ๋วกับ Kids Weekend Market พบกันวันที่ 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ8ชั้น LG ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amarin Baby and Kids
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA ช็อปก่อนจ่ายทีหลังด้วย S Pay Later เปิดใช้งานได้ทันที ไม่มีค่าธรรมเนียม จ่ายด้วย S Pay Later แบบ 0%สแกนจ่ายด้วย S Pay Later ลุ้นรถยนต์ Honda Civic วันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 S Pay Later สแกนเลย
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน ข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ขนาดใหม่ 5 บาท
7:46 นาทีนะครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ดูแล้วสะเทือนใจเป็นอย่างมากเลยหลังจากที่กล้องวงจรปิดเนี่ยเผยนาทีที่วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจะไปสอบนะครับแต่ปรากฏเจอวัยรุ่นที่เขม่นเนี่ยมาดักรุมทำร้ายแล้วเอามีดกระซวกแทงน้องแม้กระทั่งล้มลงไปยกมือไหว้ขอชีวิตแล้วแต่มันไม่ปราณีครับกระซวกน้องจนเสียชีวิตคุณแม่ร้องไห้ใจแทบขาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายตัวเองเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณยายวัย 72 ปีท่านนี้หน่อยดีใจครับได้เบี้ยยังชีพคนชราก็จะไปรับเงินที่อบต.แล้วจะไปซื้อของมากินปรากฏจังหวะตอนที่เดินข้ามถนนกลางร่มเดินงกงกเงินอยู่เจอรถเก๋งขับมาทางตรงด้วยความเร็วนะครับเบรกไม่ทันไม่แน่ใจตอนนั้นไม่เห็นคุณยายหรืออย่างไรแต่ว่าชนเข้าไปเต็มๆเลยครับ
ไปชนซ้ายทำให้บาดเจ็บ3รายตาย1คนนี่คือเหตุการณ์ร้ายๆในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
จากฉะเชิงเทราพาคุณผู้ชมไประยองกันหน่อยค่ะที่ระยองมีรถ6ล้อที่เขาขนเป็นแรงงานเตรียมที่จะไปส่งตามจุดต่างๆแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่รถกำลังจะชะลอเนี่ยคุณผู้ชมแรงงานที่ยังอยู่บนรถโดนรถอีกคันหนึ่งชนเข้าไปจนตัวของแรงงานนั้นกระเด็นหลุดออกมาเลยค่ะ